ทำยังไงเพจเราจะมีคนกดไลค์เยอะๆ วันนี้นะคะโค้ชนิ่มมีเทคนิค เล็กๆน้อยๆมาฝากกัน สำหรับใครที่เคยยิงโฆษณาไปแล้วนะคะ เราจะสามารถเชิญ คนที่กดไลค์โพสต์ที่เรายิงโฆษณาไป เราจะเชิญคนเหล่านั้นนะคะ กลับมากดถูกใจเพจของเรา ทำยังไงไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้ามาที่เพจของเรานะคะ ให้เรากดไปที่ตรงตรงนี้นะคะ ตรงข้อความตรงนี้ และให้เลือกไปที่ความคิดเห็นนะคะ เราจะเห็นนะคะว่ามีคนมาแสดงความคิดเห็น ก็เราก็กดเข้าไปนะคะ นี่นะคะ โฆษณาที่เรายิงออกไปนะคะ เราจะสามารถเชิญคนที่มากดถูกใจโพสต์ของเราให้กลับมาถูกใจเพจของเราได้ด้วยนะคะ เรากดไปตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ รูปที่เป็นรูปกดไลค์นี่นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ไลค์ คนตรงนี้ค่ะ เราสามารถเชิญเข้ามากดถูกใจเพจเราได้ด้วยนะคะ ให้เรากดเข้าไปตรงยอดไลค์ตรงนี้เลยนะคะ ก็ไปกดเชิญเลยค่ะ แต่ละคนให้กลับมาถูกใจเพจของเราได้เลยนะคะ กดไปเลยค่ะ เชิญ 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 กดไปเลยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ยอดไลค์ในเพจของเราเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ เอาเทคนิควิธีการนี้ไปลองใช้กันดูนะคะ อาจจะทำให้เพจของเรามียอดคนมากดไลค์เพิ่มมากขึ้นนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ